สวัสดี FC ทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่ที่ไอเต็กมอ นครหลวง Vientiane ทุกๆวันพุธวันเสาร์ เพิ่นจะมีงานตลาด ผักปลอดสารพิษ ซึ่งว่าตั้งอยู่ด้านหน้าของตึก ไอเต็กมอหลังใหม่อยู่ที่นครหลวง Vientiane นี่เอง เราจะเห็นเต็นท์กลางหลายๆบัดนี้แม่นเพิ่น เอาผักเอาเครื่องอิหยังต่างๆมาขาย จะเป็นงานตลาดนัด จัดขึ้นทุกๆวันพุธแล้วก็วันเสาร์ แล้วมื้อนี้เราก็มีโอกาส พาท่านผู้ชมมาเลาะมาเที่ยวมาชมมาเบิ่งบรรยากาศ มีหยังเป็นตาซื้อเนาะ ส่วนหลาย ก็สิเป็นผักปลอดสารพิษ แต่ว่าเครื่องทั่วไปก็มีคือกัน มีทุกประเภท อันนี้เป็นร้านบันเทิง 3C Station เราจะเบิ่งรวมๆไปก่อนเนาะ ปลูก ต้นไม้ประดับ เสื้อผ้าก็มีประเภทหมากไม้อาหาร ก็มี หลายๆโซนขายของกินอาหารธรรมชาติก็มี ด้านนี้เนาะพอเราเข้ามาด้านนี้เราก็มาเบิ่ง โซนนี้ก่อนอาหารธรรมชาติ เขียบหมู เจียวมะแคน ปลาแดก โอ้มีไข่มดแดงแล้วเนาะยามนี้ 20,000 กีบ นะ มะกะบกก็มีนะ3 โล 20มะฮุง3 โล 20ปลาหมึกแห้ง เป็ดปอกไก่ปอกไส้กรอกโอ้มีหลายอาหารการกิน ปลาสด ปลาเพียปลาเคิง ตัวบักใหญ่เนาะปลาตองเอาไปลาบนะครับ ปลาเนี่ย หนองงัวก็มี โลเท่าไรหนองงัว
น้องงัวมา140,000
140,000
ของบ้านเราเด้อได้มาใหม่
ชมพู่สตรอเบอรี่ มะขามหวาน อาหารธรรมศาสตร์ เกียรตินา เครื่องสอนก็จะอันนี้ ผึ่งบ่นี่
โดยน้ำผึ้งสดอันนี้นะ
ผึ่งสดสดสดแท้เนาะยังอยู่ในห้างเลย
สดแท้
<laughs> ยังอยู่ในห้างเลย ปลาเคิง ปลาดำของ
ผักขี้เหล็กก็มีเด้
ตลาดนี่ถือว่าสุดยอดนะอาหารธรรมศาสตร์เนี่ย แต่ว่าอยาก ได้ของโยงกินก็มาตอนเช้าวันพุธ แล้วก็วันเสาร์ มื้อนี้เป็นตอนเช้าของมื้อวันเสาร์ ในโซนตลาดอาหารสดอาหารธรรมชาติ สินงัวก็มีทางนี้ อันนี้สินหมู บัดนี้เราจะมาเบิ่งโซน ผักสดได้บัดนี้ เพิ่นเอิ้นว่าผักปลอดสารพิษ อันนี้แม่นบ่แม่นผักได้นี่เป็นต้นไม้ประดับ ต้นไม้ประดับแถวนี้ โซนขายผักมันอยู่ข้างนี้ หลายขนาดผักนี่ก็ พามาเลาะเบิ่งเนาะ หลายเด้ ยาวไปฮอดพู้น ให้เจ้าจัดสรรเป็นระเบียบดีเด้ เราเบิ่งก่อนเนาะท่านผู้ชม เบิ่งไปนำกันเนาะโอ้ผัก หลายๆ พูดยาวไปหอดเลยแต่ว่าสินค้าก็เป็น ประเภทเดียวกัน มักหลอดวะ คนก็มาหลายเด้ คนก็มาซื้อหลายขนาดเลย คือว่าเนี่ยย่างไปหั่นแล้วก็สุดแล้วเนาะ เฮามาอันนี้ก่อน ขายจังได๋นี่
โลละ8อ่ะ
สุกดีนี่เนาะ
โดยมุงบ้านเฮาหุงคางหุงแดง
ตัวใดสุก สุกเหลืองๆนี่สุกบ่เลยบ่
มีนายแล้ว
สุกแล้วเนาะเหลืองๆนี่เนาะ
นี่บ่มักบอกนายแดงดีได้นี่ หุงคาง
โอ้
5,000 กีบฮะ5,000
อันนี้ละกัน
8,000อ่ะ
8,000
โดย ใหญ่ เด้อ
องค์ 8,000 กีบ มาแต่บ้านได้เนี่ย
ลุงข่าวคุณลุงข่าวอ่ะ
เออ เขาเจ้าเปิดทุกๆเขาเจ้าเปิดทุกๆวันพุธกับวันเสาร์วันบ่
ลุงข่าวสาวงาม โดย
เออ
ถูกวันเสาร์อาทิตย์หนึ่งสองเทื่อ
ทีละสองเทื่อ
โดย
<laughs>
งาน
ถือว่าคล้ายๆกันประเภทสินค้า ประเภทผักอยู่โซนนี้ บัดนี้เราจะพามาเบิ่ง โซนขายอาหารสุก อาหารปรุงสำเร็จ อยู่แถวนี้นะ ขนม ข้าวหลามก็มี ประเภทขนม อาหารขายหมูกิน
24แม่ 2 ขีด 24 พันพอแล้วบ่ได้หมูขึ้นเขาได้ขายเท่าเก่า แล้วแต่เจ้าเขาให้เศรษฐีบอกขาย150,000บ่ได้ ได้ขาย120,000เท่าเก่า
อ่ะ2 ขีดเอาส่วนนี้ได้บ่ ส่วนปลายนะ2 ขีดนะยังบ่ได้เบิด
2 ขีดว่ะ
เจ้า
ตัดให้เราแล้วเหลือให้เขาก็เอา แบบนี้เนาะ อันนี้30,000เอาบ่2 ขีดครึ่ง
เอาเลย
คิดแล้ว
บ่มื้อนี้ยาย แม่นดอกใหญ่ ราคาเดียวค่ะ ที่บัวเพิ่น หมดเพิ่นเอาแล้วนั่นแหละ ไว้งอนหนาจ้ะ เป็นเขียว นี่ได้นี่ได้ไหมอ่ะ 50
กุหลาบต้น50ท่านผู้ชมก็ถือว่าบรรยากาศอยู่ที่นครหลวง Vientiane ในตอนนี้ ผู้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อเครื่องอยู่ของกินถือว่าเป็นปกติ ตลาดสดไอเต็กเปิดให้บริการทุกมื้อ ขนมจีบ ท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบใจทุกท่านที่ติดตามมาชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
ของพวกเรานี้จะให้มาฮับเอากระเป๋าเนาะ ของท่านเฮียทางลูกค้า เห็นตกอยู่ในตลาดของพวกเรา จะได้มาแจ้งคณะกรรมการอยู่ไว้เนาะ ขอขอบใจ